ใกล้เลยนะตรงนี้
อ๋อดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูนาพามาดูน้องๆ
มากเลย
โอ้แกได้แสน
เล่น
sub เลยเหรอ
การ์ดพลัง
อันนี้
ดีใจดีใจด้วย
นะคะ
การ์ดนี้เป็นอะไรที่มองยากมาก
กับทุกคนที่ประสบความสำเร็จ
ยูซุ
ก็คือ
ที่
มีน้อง
เล็กนิด
ตัวเอง
น้ำมนต์น้อง
อันนี้เขาได้บา
เดียว
ไอเดีย น้องนายและก็น้องภูฐานนะคะ
เล่เนาะกูเสริมเมื่อตัวเองยี่เพื่อป้องกันตายบักนายอือ
เอา เอากันตายด้วยนะคะอืม
เสิร์ฟไหม อ่ะบอกกูวันนี้มา
พลังกลายเป็นเทเลอร์ อืม
เออจะหันไปดูอะไรดี
หนึ่งหมื่นเทเลอร์วะ
โอ้
หมื่น
เนาะ
มีแต้มด้วยนะคะ
ห้าเอาเม
มีแต้มด้วย
หมื่น
ดาเม
อืม
สอง
ดาเมกูหมื่น
หมื่น
แต่
ห้า
หมื่นเอ็ด
ดูยากมากเลย
หมื่นเอ็ด
น้องน้องภูฐานดูยังไงลูกพลังเบอร์
อันนี้สู้ป้องกันก็อยู่ส่วนป้องกัน
สูงกว่า
เลย
เด้อ เฮ้ยอันนี้มันเอามอนเตอร์ลมเดชไม่ได้มึงต้องเอาพลังอุปกรณ์อันนี้เป็นตัวป้องกันมึง มึงต้องเอาอุปกรณ์ในนี้นะนี่คล้ายๆ
ไม่ใช่
อันนี้ก็ได้อยู่ดอก เอาตัวนี้เอา
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเล่นของเด็กๆนะครับ
ปักง่ายมีลมเพลอ
เป็นการ์ดพลังนะครับ
ตายนะจ๊ะ
ตายแล้วนี่
ตายแล้วหนึ่ง
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฝนตกอีกแล้ว
มันพันยืนเออมันอยู่
ตาย
เหมือน
พลัง
แล้วหนึ่ง
ที่อะไร
ตัวเอง
อ่ะ
ฝนก็จะตกแล้วนะครับ
ตกเมื่อนั้นเลยน่ะ
เดี๋ยวมาตาห้างไฟเดี๋ยวบนนี้
ขอบคุณครับ
เหมือนไหนน้องภูฐานป้าดูหน่อยดิมัน
นั่นนะคะ
อ้าวเด
ตรงตรงดูแต้มตรงไหน
โอ้โห
เด
หันกล้องนี้
ดูสักใบหนึ่งดูแต้มตรงไหน
บอกพูดฐานงูงูแมงดันชนะเขาเสย
เห็นไหมหันกล้องนี้ยอดยอดหนี้อ่ะยอดหายอ่ะพอหันดู
เออ
อะไรเหรอ
กล้องนี้
หันมานี่ยอดขึ้น
เออใครชนะ
โอ้จะหันตาได้ยังไงเนาะ
หันกล้องหนีไม่ได้เลย
กูชนะเฉย
ภูฐานป้าดูใบหนึ่งที่ลูก
มันกำลังเล่นการพลังนะคะการพลัง
ขอดูใบหนึ่งครับผมโอ้ต้องกิน
มา
ตอนนี้รอบสองจาก
ด้วยนะครับ
จกมาหนึ่งใบ
คุณจำปา
โอ้เล่นอยู่ครับ อืมจบมาหนึ่งใบ มีแต้มนะคะ แต่ดูยากมากเลย เด็กตาดีก็ดูได้เนาะอ๋อนี่ไง
ในของกู มึงก็
ให้ดูดิ
จกไปหนึ่งใบ
มีแต้มอยู่ นี่ไงมีแต้มอยู่
ให้ดูหน่อย
นายจกหนึ่งเบอร์
เอาดึงไปทำไมกล้องค่อยจับอยู่
ให้ดูก่อนให้ดู
ว้าว
มีแต้มอยู่ด้านข้างนะคะ
โคตรลังกา
กูจะเก็บตัว
อ่ะเอาตัวนี้ไปแล้วกัน
อุ้ยเอาตัวนี้ไปละกัน
อืม
นี่มันเวทมนต์ ไม่ใช่ไม่ใช่มันเตอร์บ่
มัน มันเตอร์
เอาเตอร์ตลอด
อืม
เตอร์ลง
เลยบ่
มึงต้องเอามันเตอร์ลงก่อนแล้วจังใส่เสริมพลัง
ภาษา
โอ้จะได้อันนั้นไหมนอกวันเนี่ยจะได้เดินแบบไหมนอกฝนจะตกเนี่ย
อืมอืม
เรา
หรือว่าฝนจะหยุดพอดี
จบกันเหมือนกันนะ
อ่ะน้องเนาะ
อ๋อ
การ์ดการ์ดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าใจแล้วกู
การ์ด
นี่ค่ะมีแต้ม
เข้าใจแล้ว เริ่มเข้าใจแล้วครับทุกคนนี่
อืม
นะ
อันนี้ของกูเนาะนี่มันยังน้อยเขียนบ่นี่นี่
คนนำเลนเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจ
ถ้ากูเอาตัวนี้ลง
ค่ะผู้ฐานอืม
นี่
ดูนี่
กูก็ยังจับการอันนี้สามใบ
ผู้เล่นก็ยังไม่เข้าใจนะคะ ผู้เล่นก็เพิ่งเริ่มเข้าใจ
เออคนนำก็เลยยังไม่เข้าใจ
แล้วก็
นะคะ
เลย
ทิ้งการอยู่ในมือสองใบ
อ่ะขอบคุณครับผมผู้เล่นก็เพิ่งเริ่มเข้าใจนะครับ
เดี๋ยวก็พอหรอวะ เราสามารถลดฐานมังกร
มันไม่มีวิธีเล่น
ได้เพียงหนึ่งครั้งอ่ะ
อืม
งง
อ่ะกูได้
ก็งงเหมือนกัน
แล้วแต่เราจะเอามาเล่นดัดแปลงเป็นยังไงเนาะ
มึงก็อ่านของมึงเอา เดี๋ยวกูต้องทีมสองเบอร์ในตัวเอง
อืมอืม
น้ำมนต์ยังเล่นไม่เป็นเลยนะคะ
เอาทีม
ไม่ต้องซีเรียสนะคะเป็นเป็นการ์ดพลังค่ะน้ำมนต์
ฮะ มุน
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังเล่นไม่เป็นเลยค่ะ
อ่าค่ะเรียนรู้ไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะ
อ่านเบิ่งของมึงนะ
นี่เกมเล็กๆน้อยๆของเด็กๆนะคะ
แล้วก็
เกมมาใหม่ มาพร้อมอะไรน้องไอเดียเกมนี้
โอ้โหไอ้โตโถดอ่ะ
มาพร้อมอะไรครับ
ไม่รู้
มาจากร้านน้องไอเดียเหรอ
มาหยิบมาแล้วผมก็
ไม่รู้
สวัสดีทุกท่านนะ
ต้องหยิบมาสามใบ
ได้มายังไงอะ
คะไม่จะดูอะไร
กูเด๋
หนึ่งอ่าน
ยังงง
แล้วดู
เบิ้ง
อยู่นะคะ ยังงงกันอยู่
ไปว่าค่ะดีนะ
สอง
ค่ะ
สามเลย
ใช่ค่ะไม่รู้จะดูอะไรจริงๆอ่ะมาดูน้ำมนต์
น้องๆเล่นไปฝึกไปงงไปนะคะ
นี่ตัวนี้โหด
ค่ะนั่นแหละค่ะ
เรียนรู้ไป
พอหันมาหาน้ำมนต์ยอดขึ้นค่ะพอหัน
ยังไม่สองตัวพอดี
ขอบคุณนะคะที่รับชมกับหนูนา
ไปขึ้นยอดไม่ขึ้นเราก็แบบ
หนูนาค่ะหนูนาพามาดูน้องๆเล่นเกมเฉยๆนะคะไม่มีดราม่าอะไรนะคะ
ใส่ เรียนน้ำมนต์เล่น
ไม่ใช่ไพ่จริงๆ เป็น
น้ำมนต์กำลังเล่นการ์ดพลังอยู่นะคะ
เป็นเกมของเด็กๆจ้า